สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะพูดเรื่องของการเสริมคางปรับรูปหน้านะคะ ก็คลินิกหมอเนี่ยก็จะมีการเสริมคางด้วยเช่นกันนะคะ การเสริมคางเนี่ยก็จะเป็นการเสริมคางด้วยซิลิโคนนะคะ ส่วนใครที่กังวลว่าการใส่ซิลิโคนคางเนี่ยจะมีปัญหาจะทำให้เนื้อบางหรือว่าทะลุหรือเปล่าเนี่ย อันนี้หมอต้องบอกเลยว่าตัวซิลิโคนเสริมคางค่ะเนื่องจากเนื้อคางอ่ะมันค่อนข้างที่จะหนาอยู่แล้ว แล้วก็การวางซิลิโคนคางอะค่ะ เราจะวางในชั้นใต้เยื่อหุ้มกระดูกนะ ซึ่งชั้นใต้เยื่อหุ้มกระดูกอะค่ะ ชั้นใต้เยื่อหุ้มกระดูกเนี่ยก็คือเราจะเป็นชั้นที่ติดติดแนบกับกระดูกเลยค่ะ มันจะ อยู่ในชั้นลึกที่สุด แล้วก็เนื้อคางเราก็จะมี กล้ามเนื้อแล้วก็ชั้นไขมันมารองรับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่คางจะทะลุเนี่ยน้อยมากถึงน้อยที่สุด แล้วก็หมอก็ยังไม่เคยเจอเคสคางทะลุนะคะ จากการใส่ซิลิโคนนะคะอ่ะโอเค ทีนี้เนี่ยการวางซิลิโคนอย่างไรนะคะ ให้คางเนี่ยดูเป็นธรรมชาตินะคะ เราก็จะต้องวางซิลิโคนในชั้นใต้เยื่อหุ้มกระดูกให้แนบกับกระดูกที่สุดค่ะ เพื่อไม่ให้มีการเคลื่อนตัวด็อกแดกไปมาในชั้นใต้ผิวหนัง แล้วก็คางเนี่ยก็จะดูเหมือนกระดูกอะจะดูเหมือนเป็นคางของเราจริงๆ เป็นธรรมชาติจริงๆ ทีนี้การเสริมคางเนี่ยก็เหมาะกับคนที่มีโครงหน้าสั้นค่ะ หรือว่าคางตัดนะคะอ่าช่วงคางเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใบหน้าของคนเราเนี่ยจริงๆมันแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันค่ะ ก็คือ ส่วนบนก็คือส่วนตั้งแต่บริเวณเนี้ยถึงบริเวณคิ้วนะคะ แล้วก็ส่วนกลาง ส่วนกลางก็คือตั้งแต่คิ้วถึงปลายจมูกนะคะ แล้วก็ส่วนล่างก็คือปลายจมูกถึงปลายคาง สามส่วนนี้ก็ควรจะต้องมีอัตราส่วนที่ใกล้เคียงกันค่ะ ถึงจะเป็นสัดส่วนที่ดูสวยงาม แล้วก็ได้รูปค่ะ ทีนี้เมื่อมองด้านข้าง เมื่อมองด้านข้างในส่วนของคางนะคะ ก็ต้องมี projection ออกมานิดนึงค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนที่ส่วนคางสั้นค่ะ หรือว่าคางถอยเข้าไปมากๆเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ดู ไม่เห็นมุมบริเวณของโครงหน้าที่ชัดเจนได้ค่ะ ก็จะทำให้ดูเหมือนเป็นคนที่ มีเหนียงยาน คอสั้น หน้าไม่ได้รูปได้ค่ะ ทีนี้การเสริมคางก็จะเหมาะกับคนที่คางสั้น คางตัดหรือคางถอยค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปกันนะคะว่าเคสที่เสริมคางนะคะ สามารถปรับรูปหน้าไปในลักษณะไหนได้บ้าง ก็สามารถทำได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูเคสเสริมคางกันนะคะ เดี๋ยวจะมาเริ่มจากเคส <coughs> อ่าเคสที่คางถอยก่อน อ่ะอันนี้จะเป็นลักษณะของคางที่สั้นแล้วก็ทำให้ดูรูปหน้าเนี่ยไม่ได้สัดส่วนนะคะ อันนี้คือก่อนเสริมคางนะคะ จะสังเกตว่าช่วงปากเนี่ยจะดูอูมออกมาเยอะนะคะ เพราะว่าคางค่อนข้างสั้นนะคะ อันนี้หลังจากที่เราเสริมคางแล้วมีการเพิ่ม projection ที่คางเข้าไปเนี่ยจะเห็นว่าช่วงปากอะค่ะ จะดูได้รูปแล้วก็ดู ไม่ยื่นออกมามากนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะลองให้ดูอีกมุมหนึ่งนี่ค่ะ อ่ะลองดูปากสังเกตปากล่างนะคะ ก่อนเสริมคางเนี่ยจะเห็นได้ว่า อันนี้เป็นลักษณะคางสั้นและถอยนะคะ จะเห็นได้ว่าอ่าปากล่างยื่นนะคะ แล้วก็เหนียงชัดไม่เห็นกรอบหน้าใช่ไหมคะ แต่พอเราเสริมคางปุ๊บค่ะ ปากล่าง หุบเข้าค่ะ เห็นไหมคะ เหนียงน้อยลงทันทีเลยนะคะ เห็นกรอบหน้าชัดค่ะ ทีนี้เสริมคางเนี่ยต้องให้ได้สัดส่วนของคางที่พอเหมาะนะคะ คือเราก็ไม่ได้เสริม อ่า เราต้องกะให้อย่าเสริมมากเกินไป เพราะว่าถ้าเสริมมากเกินไปเนี่ย คางก็จะยาวยื่นเหมือนแม่มดได้นะคะ แล้วก็อีกประการหนึ่งคือการเสริมคางเนี่ยจะต้องแนบกับกระดูก ถึงจะดูเป็นธรรมชาติ ดูไม่เห็นขอบรอยต่อนะคะ จะไม่เห็นขอบรอยต่อของตัวซิลิโคนกับตัวคางนะคะ <coughs> อ่ะ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คือจริงๆแล้วคนนี้ก็คือเป็นคนที่มีรูปหน้าที่ ก็สวยอยู่นะคะ แต่คางอาจจะสั้นไปนิดนึง ทีนี้พอเสริมคางมาเนี่ย คางจะเห็น projection ของคางนะคะ จะเห็นเงา เห็น projection ของคางหน้าจะดูมีมิติมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ใบหน้าก็จะดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ดูมีคาง ก็จะดู อ่า ช่วงปาก ช่วง lower face เนี่ยจะดูแบบ จะดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ในผู้ชายก็สามารถที่จะเสริมคางได้เช่นกันค่ะ ในผู้ชายที่แบบดูคอตันๆนะคะ อันนี้อาจจะดูคอแบบคอตันๆ คางสั้นๆใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเราเสริมคางมาปุ๊บเนี่ย รูปหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น V shape เลยค่ะ <coughs> จะเห็นว่ารูปหน้าเปลี่ยน เปลี่ยนไปเลยนะคะ จากที่แบบกลมๆคอใหญ่ๆเนี่ย อันนี้ก็คือจะรูปหน้าจะเห็นเป็นทรง V shape ที่ชัดเจนขึ้นค่ะ เห็นกรอบหน้าที่ชัดเจนขึ้นนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นผู้ชายนะคะ คือผู้ชายก็สามารถเสริมคางได้ แล้วก็เป็นการเสริมคางในคนที่คางสั้นหรือรูปหน้าไม่ได้สัดส่วนเนี่ย ก็จะทำให้รูปหน้าดูเป็นมีสัดส่วนมีมิติที่ ที่กลมกลืนมากขึ้นค่ะ น่าจะดูละมุนขึ้นนะคะ เราสามารถทำให้ดูแบบไม่โป๊ะได้ สามารถทำให้ดูเป็นธรรมชาติไม่เห็นขอบของซิลิโคนได้นะคะ นี่แหละค่ะ คนนี้ก็เหมือนกันเนี่ยค่ะ คนนี้ก็คือจากเดิมเนี่ยจะเห็นว่า อ่า คางเนี่ย สั้นแล้วก็หน้าจะกลมๆไม่มี projection นะคะ อันนี้พอเสริมคางมาเนี่ย หน้าก็ดูเป็น V shape มากขึ้นค่ะ เมื่อมองด้านข้างก็จะเห็นว่าปากค่ะ ปากจากที่เคยยื่นที่ยื่นเนี่ยนะคะ มันก็ หุบลงนะคะ ปากหุบลง ดูฟันยื่นน้อยลงนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ที่ ที่ ไม่มีคนไม่ค่อยมีคนพูดถึงจากการเสริมคางนะคะ แต่ว่าเมื่อหมอเอารูปเปรียบเทียบให้ดูเนี่ย เราจะสังเกตได้เลยว่า ปากยื่นน้อยลง เพราะว่าคางมี projection ออกมา กรอบหน้าชัดขึ้นนะคะ เหนียงน้อยลงนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ที่ อ่า ที่ทำให้รูปหน้าของเราเนี่ย ดูกลมกลืนแล้วก็ดูสวยงาม แล้วก็ดูอ่อนเยาว์มากขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเสริมคาง การเสริมคางนะคะ ก็เหมาะกับคนที่มีรูปหน้าคางสั้นนะคะ ช่วงคางสั้น แล้วก็คนที่คางถอยนะคะ ปากอูมนะคะ มีเหนียง กรอบหน้าไม่ชัด คางไม่มี projection นะคะ การเสริมคางจะทำให้รูปหน้าเนี่ยได้รูปมากขึ้น การเสริมคางด้วยซิลิโคนเนี่ยมันไม่ค่อยได้น่ากลัวเหมือนการเสริมจมูก เพราะว่าคางมีเนื้อหนา แล้วเราก็วางในชั้นลึกนะคะ ส่วนจมูกเนี่ยเนื้อมันจะบางกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยจมูกการเสริมจมูกด้วยซิลิโคนบางทีมันมีปัญหามากกว่าการเสริมคางด้วยซิลิโคน ซึ่งการเสริมคางด้วยซิลิโคนเนี่ยในเคสที่ทำจากที่คลินิกคลินิกของหมอเนี่ยที่วางซิลิโคนในชั้นใต้เยื่อหุ้มกระดูกเนี่ยก็ยังไม่เห็นปัญหาอะไรที่แบบรุนแรงที่ว่ากดเนื้อหรือทะลุอันนี้ยังไม่เคยเจอเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้เราก็มีโปรเสริมคางอยู่นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อ่า เป็นโปรเสริมคางโปรรีวิวนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจสามารถที่จะส่งรูปเข้ามาปรึกษาก่อน หรือว่านัดเข้ามาปรึกษาก่อนได้ค่ะ การเสริมคางของหมอเนี่ยก็คือจะลงแผลในปาก แผลในปากก็คืออยู่บริเวณในปากนะคะ แผลจะไม่ได้อยู่ข้างนอกใต้คาง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวในเรื่องของแผลเป็นนะคะ จะไม่เห็นแผลเป็นจากภายนอกเลยนะคะ ส่วนแผลในปากนะคะ ดูแลไม่ยากค่ะ แผลหายเร็วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องตัดไหม เพราะว่าใช้เป็นไหมละลายเย็บไว้นะคะ ก็มาตรวจตามนัดค่ะ มาตรวจตามนัดแต่ว่าไม่ต้องตัดไหมนะคะ ก็การเสริมคางนะคะ จะเป็นการฉีดยาชาทำนะคะ จะมีการบล็อกเส้นประสาทนะคะ ก็คือเราจะฉีดยาชาบล็อกเส้นประสาทสองข้างนี้ก่อน เพื่อให้ชาก่อนนะคะ แล้วจากนั้นเราค่อยมาฉีดยาชาเพิ่มเติมนะคะ เพราะก็จะไม่มีความ จะไม่เจ็บมากนะคะ เพราะฉะนั้นเสริมคางเนี่ยก็ชิลๆเลย การดูแลตัวเองก็ชิลๆเลยนะคะ ไม่ค่อยแบบมีปัญหาอะไรมากมายนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมทักมาถามนะคะ หมอก็ standby ตอบอยู่ หรือว่าจะนัดเข้ามาปรึกษาก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะวันนี้หมอขอบคุณมากนะคะ ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ